สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับ เราจะมา แนะนำวิธีการลงดันในเรื่องของซากโบราณที่สาบสูญครับ ปีศาจสวนนะครับ ซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่เข้ามาใหม่ในช่วงวันพุธนะครับ ซากโบราณที่สาบสูญนะครับ เราจะมา ทำให้ดูครับว่าเราสามารถเคลียร์ด่านได้อย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องรู้ครับว่าตัวของเรานะครับไหวกับมอนระดับไหน สมมติว่ามันสามารถลงได้ ห้า ครั้งถูกต้องไหมครับ เพื่อนๆก็ลองลงสักระดับ สิบ ระดับ สิบห้า ระดับ ยี่สิบ ระดับ ยี่สิบห้า ก็ได้ครับ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ หรือเพื่อนๆจะมาถึงลองลงครั้งแรกที่ ยี่สิบ เลยก็ได้ ลองดูครับ ถ้าไหว ถ้าไหวก็ดี ถ้าไม่ไหวก็ค่อยๆค่อยๆลดระดับลงมาถูกต้องไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเราลงกันแบบไหนนะครับ ให้สามารถลงไหวนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ เราจะมาคุยกันถึงเฟสทั้งสองเฟสก่อน เฟสแรกก็คือเฟสที่เป็นรูปปั้นนะครับ รูปปั้นอันนี้จะเป็นแท่นประเมินพลังของเพื่อนๆครับว่าตัวละครของเพื่อนๆนะครับ มีความแข็งแกร่งระดับไหนครับ ถ้าตัวละครของเพื่อนๆแข็งแกร่งมาก แปลว่าเพื่อนๆจะทำ damage ใส่แท่นหินนี้มากนะครับ เลเวลของผู้พิทักษ์ก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆด้วยเช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครของเพื่อนๆไม่ได้แข็งแกร่งมากครับ เพราะฉะนั้น ลองเลือกความแข็งแกร่งของผู้พิทักษ์ดูครับว่า ไหวในระดับไหนครับ ถ้าให้แนะนำก็อย่างที่บอกแหละครับว่าค่อยๆเคลียร์ทีละห้าระดับก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราเคลียร์สูงเกินไปครับ มันจะเกินในส่วนของค่า stat ตัวละครของเรานะครับ เลยทำให้เราผ่านยากครับ อ่ะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้ก็อัดมาจากไลฟ์สดนะครับ take เดียวครับผมพูด take เดียว ปกติถ้าเอิดอัดคลิป จะมีการอัดคลิปวนไปวนมาอยู่หลายๆหลายๆครั้งครับ แต่ว่าเออ take เดียว ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ มาถึงนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยคืออะไรครับ คือรอบอสใช้ skill วงกว้างครับ แล้วก็ ulti ครับ ต่อมาครับ วิ่งเก็บผลึกที่อยู่บนพื้นครับ คือจะทำให้ ulti ของเพื่อนๆนะครับ reset ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ วิธีการตีให้ดีคืออะไรครับ คือไปอยู่ตรง monster ได้เลยครับ อ่ะ แล้วเราก็ซัดบอสนี่แหละครับ แต่ว่าเราไปยืนตรง monster นั่นแหละครับ อ่ะ แปลงอีกครับ แปลงอีก แปลงเรื่อยๆนะครับ แปลงเรื่อยๆ อย่าลืมเรื่องนี้นะครับ Magic Size ครับ พอดีผมลืมครับ ผมก็เลยเตือนเพื่อนๆว่าอย่าลืมนะครับ โอเคนะครับ โอเค ต่อมาตอนนี้ cooldown อยู่ใช่ไหมครับ แปลงมังกรไปก่อนได้เลยครับ มังกรขาว มังกรดำ มังกรแดง แปลงไปก่อนก็ได้นะครับ แปลงไปก่อน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราว่างอยู่ครับ อ่ะเราก็ move ไปเก็บนิดนึงนะครับ ulti เราจะได้รีครับ ตอนเราลงล่างมังกรนะครับ อ่ะถ้าคุณเป็นพระคุณใช้ skill นี้ก็ได้ครับ มันเป็นวงกว้างครับ อ่ะ ทีหนึ่งพอครับ ทีหนึ่งพอ อ่ะมันเกิดอีกแล้วใช่ไหมมันเกิดแล้วทีหนึ่งครับ อีกทีหนึ่ง อ่ะโอเคนะครับ อ่าอันนี้รอนะครับ อย่าเพิ่งใช้นะ อย่าเพิ่งใช้นะ อ่ะ เก็บครับ เก็บครับ อ้าว ไม่พอครับ ตีตีตัวหนึ่งครับ ตีตัวหนึ่ง โอเค อ้าว ไม่มาสักที โอเค มาแล้วครับ อันติครับ จริงๆต้องเก็บให้เร็วกว่านี้นะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพลาดไปหน่อยหนึ่งครับ อันนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆถึกหรือไม่ถึกอยู่ที่ความต้านทาน พี วี อี เลยครับ แค่นั้นเลยนะครับ แค่นั้นเลย ถ้าเราอยู่ในร่างสัตว์ตาเราจะถึกมากขึ้นครับ อ่ะ ตอนนี้เราหมดอีกแล้วครับ เราเลี้ยงลูปไม่ดีครับ ถ้าเราเลี้ยงลูปดีนะครับ มันจะวนต่อเนื่องเลยครับ ไม่รู้ทันหรือเปล่านะครับเนี่ย เหมือนจะไม่ทันเลยครับในคลิปนี้นะครับ ต้องวัดกันแล้วครับ วิหมด โอ้โห ไม่ทันนะครับเพื่อนๆ โอ้เทคแรกเราแตกนะครับ งั้นเดี๋ยวอีกรอบนึงนะครับ อีกรอบนึงนะครับ วิธีการลงก็จะประมาณนี้เลยครับ รอบนี้เราลองลดระดับความแข็งแกร่งดูครับ พอดีว่าเมื่อกี้เราตีไม่ทันถูกต้องไหมครับ รอบนี้เราจะเอาสัก หมื่นเจ็ด อ่ะ แสนเจ็ด แสนเจ็ดแล้วกัน แสนเจ็ดแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้แสนแปดเราไม่ไหวนะครับ เราไม่ไหว เราก็ลดลงมาเหลือสักแสนเจ็ดดูนะครับ อ่า สักแถวนี้ละกัน ยี่สิบหกละกันนะครับ สมมติว่าเราตียี่สิบหกนะครับ มาเริ่มครับ เหมือนเดิมครับ ลูปคล้ายๆกันครับ อันติครับ ให้มันฟันสามครั้งก่อนนะครับ ก็แดด ค่อยแดด ค่อยแดดนะครับ อ่ะ ค่อยแดด ครั้งที่สามมันจะแรงมากครับ สาตานะครับ อันนี้จะอยู่นานครับ ถ้าไม่รีบก็ค่อยๆก็ได้ครับ โอเค มังกรจะเบากว่าศาสตราเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นมังกรอาจจะไม่ใช่จุดสำคัญในการเคลียร์ด่านพวกนี้ครับ จุดสำคัญคือการที่เราเลี้ยงอันติของศาสตราได้ต่อเนื่องครับเพื่อนๆ บอสยังไม่เบรกก็วิ่งเก็บได้ครับ พอบอสเบรกอะครับ อยากให้จะจะให้โฟกัสตีบอสให้มากๆนะครับ ให้มากๆ ยังไม่พอเลยนะครับ จริงๆเมื่อกี้จบได้นะ แต่อยากจะลองเก็บให้ดูครับว่าถ้าเก็บ ถ้าเก็บทันมันจะแปลงร่างต่อได้อีกไหมนะครับ แปลว่ายังไม่พอเนี่ยต้องตีอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ยังไม่พอเลย อ่ะ อ่ะจบก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับซากโบราณนะครับผมสำหรับวันพุธนะครับ ทุกเที่ยงนะครับ ทุกเที่ยงวันพุธนะครับ ถึงกี่โมง ถึงสามทุ่มห้าสิบนะครับ ก็มาลองลงกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการลงดันเจียนซากโบราณที่สาบสูญนะครับ ปีศาจสวนนะครับยังไงก็ขอบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ แอดไลน์จูนบิโก